สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ผมก็พาพี่ๆชาวนาทุกท่านมา ดูหรือว่าตรวจแปลงกข85นะครับ ลักษณะ ข้าวกข85จาก ตอนแรกที่มันขึ้นหลองแหลงนะครับ ขึ้นไม่ดีขึ้นบางขึ้นแบบ ไม่ เขาเรียกอะไรน่าทำใหม่นะครับ แต่อย่างที่ผมเคยบอกทุกท่านไว้แล้วว่าข้าวหนักหรือข้าวอายุหนักเนี่ยกข85เนี่ยมันเป็นข้าว120วัน การทำใน ฤดูหนาวเนี่ย เหมาะสมครับ เพราะว่าอายุมันจะไม่เลื่อนเลยนะครับ อายุมันจะพอดี120วันเกี่ยวพอดีนะครับ ไม่ว่ามันจะกระทบอะไรก็แล้วแต่ข้าวเนี่ย มันจะพอดีนะครับกข85คอรวงช้ำ ปัญหาที่ทุกท่านบ่นกันหรือว่าพูดกัน ผมไม่เกิด นะครับ ปัญหาเรื่อง การเป็น คอรวงช้ำเนี่ยนะครับ สาเหตุอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับเนี่ยคอรวงช้ำเนี่ย แต่เขาก็ยังมีเมล็ดนะครับ เนี่ยนะครับ ข้าวจะเมล็ดดีเมล็ดไม่ดีเนี่ย ขึ้นอยู่ที่ เราบำรุงดีหรือไม่ดีนะครับ อีกหนึ่งสำคัญก็คือเรื่องโรคเพลี้ยแมลงหนอนเนี่ย ที่ว่ากข85ชอบเป็นเนี่ย ผมโฟกัสให้เลยว่ามันเกิดจากการที่พวกเราเนี่ยหว่านหนาเกินไปนะครับ ลองลดปริมาณพันธุ์ข้าวให้เหลือแค่ไร่ละ2ถังถึง2ถังครึ่งดูครับไอ้พวกข้าว120วันนะครับ ข้าว130วัน140วันทุกสายพันธุ์นะครับ ลองลดสายพันธุ์ดูนะครับ ข้าวก็จะมีอาการทนโรคนะครับ ทนแมลงทนเชื้อราทนอะไรต่างๆเนี่ยการเข้าเม็ดก็จะเข้าที่ดีนะครับ สวยเม็ดเต่งน้ำหนักดีนะครับ เพราะว่าอายุ เป็นตัวชี้วัดครับ ข้าวหนักเนี่ย เพราะว่าอายุเขาหนักการเดินกอการแตกกอเนี่ยเขาก็จะเดินกอแตกกอได้ดีกว่า นะครับ ดีกว่าข้าวอายุเบา ส่วนเรื่องปุ๋ยเนี่ย ผมก็บอกเลยว่าข้าวหนักทุกสายพันธุ์นะครับ ปุ๋ยรอบสุดท้ายเนี่ย เราจะไม่ใส่ยูเรียครับ เราจะใช้ 16 20 0 นะครับ บวกกับ 15 5 20 นะครับ จะใช้ 15 5 20 นำร่องนะครับ ส่วนเรื่องหญ้าก็เคยบอกตั้งแต่คลิปต้นๆที่ทำมาตลอดนะครับว่า หญ้าเนี่ยยังไงมันก็ไม่ชนะ ข้าวหนักหรอกครับ ยังไงก็ไม่ชนะ ข้าวหนักอายุมันยาวนะครับ การ แก่ของหญ้าเนี่ยหรือว่าเมล็ดหญ้าที่ขึ้นมาก่อนเนี่ย มันก็จะหมดอายุแล้วก็ตายไปก่อนนะครับ ก่อนที่ข้าวหนักเนี่ย มันจะ สุกเหลืองดีนะครับตามสภาพ อย่างที่ท่านเห็นอย่างเงี้ยกข85ก็ยังไม่เข้าเม็ดดีสักเท่าไหร่นะครับคือความหมายของข้าวเม็ดดีก็คือข้าวเนี่ย ยังไม่เต็มเมล็ดดีเท่าไหร่นะครับเนี่ย เราก็ถึงได้ต้องเติมน้ำเข้าไปอีกนะครับเติมน้ำตอนแรกน้ำเราเฉาะแฉะนะครับไอ้ที่ลอยเห็นนี่ก็หมาทั้งนั้นแหละครับ หงุดหงิดนะพูดแล้วก็หงุดหงิดเนาะ ก็ต้องทำใจนะครับบ้านผมถึงได้บอกไงมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอะไรมากมายนะครับส่วนใหญ่จะมีปัญหาหมานกนะครับเนี่ยนะครับกข85เริ่มเหลืองครึ่งรวงแล้วนะครับเหลือคนโคนรวงก็ยังไม่มีน้ำนมนะครับ การเร่ง หรือว่าการฉีด สารเร่งเข้าไปในลักษณะประมาณนี้นะครับ สามารถเร่งได้นะครับสามารถเร่งได้ เร่งเพื่อเอาตรงนี้ครับ เนี่ยนะครับ ข้าวเนี่ยตอนข้างล่างเนี่ยมันเต็มเม็ดไล่ขึ้นมาเห็นไหมครับไล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือโคนรวงเนี่ยครับมันจะโดโดนะครับ เนี่ยแหละคือช่วงจังหวะเนี่ยเราสามารถฉีดสารเร่งได้นะครับเร่งได้เลย ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนอายุตอนนี้นะครับอายุตอนนี้ของกข85ก็อยู่ที่104วันนะครับ ก็ อยู่ในลักษณะที่ เหลืองปลายรวงนะครับแต่ยังไม่ เหลืองเต็มรวงซะทีเดียวนะครับ นี่นะครับ คุณลองสังเกตดูนะครับนี่นะครับ คือเหลืองปลายรวงนะครับนี่ เหลืองปลายรวงนะครับแต่ ระหว่างโคนรวงกับกลางรวงเนี่ยยังเขียวอยู่เราสามารถฉีดสารกระตุ้นเพื่อเร่งให้เขาเหลืองแล้วก็งวยสุดหรือว่าสร้างแป้งได้ดีมากกว่านี้ นะครับ ถ้าข้าวเหลืองสวยหมดมันจะต้องเหลืองตั้งแต่ล่างเนี่ยขึ้นมาจนถึงเกือบโคนรวงนะครับ เราถึงจะปล่อยน้ำ ช่วงจังหวะนี้ก็กำลังสร้างแป้งอยู่นะครับกำลังสร้างแป้งแนะนำว่า อย่า ปล่อยให้น้ำแห้งนะครับ ความหมายหรือคำที่ประกอบคำว่าน้ำแห้งเนี่ยก็คือว่า คุณจะทำนาหรือคุณจะปล่อยน้ำยังไงก็ได้นะครับในลักษณะข้าวเนี่ย รวงเนี่ยมันจะต้องเหลืองถึงกลางรวงเนี่ยแบบนี้นะครับเหลืองประมาณที่ผมโฟกัสให้คุณเนี่ยเหลืองประมาณแค่นิ้วโป้มาถึงตรงนี้นะครับเหลืองแค่เนี้ยส่วนโคนๆเนี่ยมันก็จะต้องเหลืองนะครับแล้วก็มีเนี่ยเขาเรียกแส้สุดท้ายเนี่ยครับมันจะต้องเหลือง ถึงจะปล่อยน้ำออกนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ประคองน้ำให้เฉาะแฉะหรือว่าจะวิทน้ำใส่เลยก็ได้นะครับนี่นะครับ ก็ทำเป็นวิทยาทานนะครับถ้า พี่ๆท่านไหนที่ตามผมมาตั้งแต่คลิปแรกๆเนี่ย จะได้เห็นเลยว่า ข้าว85แปลงเนี้ยนะครับมัน ล่อแร่จริงๆนะครับล่อแร่จริงๆ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่าเมล็ดเนี่ยแส้ของเมล็ดเนี่ยมันจะเต็มเมล็ดเห็นไหมครับเนี่ยเต็มเมล็ดไล่ขึ้นมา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 ปุ๊บมาถึงตรงโคนๆตรงเนี้ยนะครับเนี่ย มันจะไม่มีน้ำนมนะครับเนี่ยตรงโคนๆตรงที่ผมจับอยู่ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีน้ำนมเห็นไหมครับ ทุกรวงทุกรวงนะครับนี่คุณดูนะครับนี่ทุกรวง ตรงช่วงจังหวะตรงเนี้ยจะไม่ค่อยมีรวงนะครับหรือมีเมล็ดทุกรวงเลย เพราะว่าข้าวเนี่ยเขาไม่มีพลังงานหรือว่า ปุ๋ย ในการ เร่งนะครับในการเร่ง ให้เขาเนี่ยเต็มเมล็ดโคนรวงนะครับมันก็จะถึงได้เกิดปัญหาเรื่อง การ ไม่เข้าน้ำนมหรือว่าไม่เข้าเมล็ดดีนะครับ ในจังหวะที่ท่านเห็น นะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยโดเดเนี่ยนะครับเนี่ยไอ้พวกโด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 เดเดเนี่ยนะครับไอ้พวกเนี้ยมันคือการไม่เข้าเนี่ยนะครับเนี่ย เราก็เลยต้องฉีดสารเร่งนะครับเร่งเข้าไป เร่งเพื่อให้เขางวยให้หมดครับงวยให้สุด คือ สารที่เราใช้นะครับใช้ในการเร่งนะ ผมก็จะใช้แค่ ตัวอะโมเล่นะครับหรือชื่อสามัญเหมือนกันก็ได้นะครับมีอะโมเล่ปุ๋ยเกตนะครับ13046หรือว่า0060แล้วก็ ตัวสุดท้ายก็เป็นไพมิโทซีนนะครับหรือว่าเพี้ยกระโดดเพราะว่าเพี้ยกระโดดเนี่ยอาจเข้ามาดูดน้ำเลี้ยงไอ้คนโคไอ้ปลายๆอย่างเงี้ยมันดูดน้ำเลี้ยงไม่ได้แล้วครับดูดน้ำเลี้ยงไปไม่หมดแล้วมันจะเหลือแค่คนโคนครับ คนโคนตรงที่ผมบอกว่าน้ำนมยังเข้าไม่เต็มเม็ด นั่นแหละครับ มันก็จะดูดในช่วงจังหวะแบบนั้นแหละครับ ก็เป็นอันว่าตอบโจทย์ให้ทุกท่านได้นะครับว่าข้าวเนี่ย หวานบาง ในข้าวหนักเนี่ยไม่มีผลต่อการ เต็มนาหรือว่าช่องว่างแหว่งนะครับค่อนข้างจะเต็มนะครับไม่เหลือช่องว่างในการแหว่งเลย นะครับค่อนข้างจะเต็ม เม็ดเต็มนวลนะครับ แล้วลักษณะรวงขาวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยรวงขาวอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเต็มเม็ดถึงปลายรวงเนี่ยให้มันขาวมันก็ยังได้น้ำหนักนะครับเนี่ยปลายรวงตรงเนี้ยมันก็จะได้น้ำหนัก มันจะเหลือมันจะเป็นขี้รีบเหมือนที่ผมบอกว่ามันจะดึงขี้รีบดึงน้ำนมหรือดึงน้ำเนี่ยจากท้ายรวงเนี่ยเข้าไปเลี้ยงต้นใหม่ได้นะครับข้าว ก็จึงบอกให้ เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับว่าทำไมเราถึงต้องอัดน้ำให้เขาเต็มเม็ดเต็มรวงเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ไอ้ที่โดโดอย่างเงี้ยที่คุณเห็นโดโดขึ้นมาเงี้ยมันสามารถดึงกลับไปเลี้ยงลำต้นได้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ ถ้าใครที่ตามคลิปผมมาก็ จะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดอธิบาย นะครับแล้วคุณก็จะได้เห็นสภาพที่ผมทำมาเนี่ย มัน บางมากจริงๆนะครับแทบจะไม่ได้ข้าวเลย แล้วคุณดูตอนนี้นะครับ เต็มเอียดนะครับไม่มีช่องว่าง โอเคถ้าใครชอบใครที่ ตามมาก็สามารถเอาสูตรที่ผมทำคลิปเนี่ยเอามาลองทำได้นะครับ อัตราที่เราแนะนำให้หว่านนะครับในฤดูต่อไปเนี่ยก็คือ25กิโลหรือลูกเดียวต่อไร่นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ